โอ้นี่จับเอากบ โตบักไง โอ้ หมุนแล้ว กล้าจับบ่เนาะกบเนาะ กบตัวบักใหญ่ค่ะรอบคำค่ะ เอา เอารถไถมาช่วยอ่า ฮะ กบ เอ๊ะ กบ กบกบ โอ้นี่จับเอากบ โตบักไง หมุนแล้ว กล้าจับบ่เนาะกบเนาะ กบตัวบักใหญ่ค่ะกบตัวบักใหญ่ ตอนนี้กำลังซอยนี่ค่ะ เจ้า ฮีโน่ค่ะเจ้าฮีโน่ติด ตกสาค่ะ ตกสระ เที่ยวสุดท้ายแล้วนะนี่มันจะเต็มสระแล้ว มันจะเต็มสระแล้วแต่ว่า <laughs> ขี่ลงสระ ต้องดีดลอยมันขึ้นกันค่ะ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด ขึ้นแล้วนะ ต้องเอาดินเอาดินห้องล่อเอาดินห้องล่อทำมือนี่ละ โอ้เป็นยังดอกมันคำแล้ว ดีดขึ้นได้แล้วค่ะตอนนี้ เอาแนวห้องล้อก่อนค่ะตอนนี้ สภาพตอนนี้ก็คือกำลังเร่งช่วยอ่ะกำลังเร่งช่วยใช้มือ ยัดดินลงล้อค่ะ มันบ่มีบักจก โยนลงล้อให้มันบืนขึ้นได้ <laughs> อ้าวใส่อารมณ์แท้ <laughs> ต้องเหวี่ยงลงแรงๆอ่ะ ต้องโยนลงแรงๆ มันไม่มีบักจกค่ะ มันไม่มีบักจก เอาใบพานห้องอ่ะ โอ้บักจกกำลังมา มันบักจกหรือบักอัน คาดค่ะ เอิ้นเขาเอิ้นคาดไม่ใช่บักจก เอาพานรถไถรองกระบะรถดำค่ะ ตอนนี้ รองไว้ ดีด ดีดล้อขึ้นแล้วก็โยนดินลงล้อ เพื่อใจมันสูงขึ้นค่ะ โอ้ยเว้าลาวผสมไทยมาขี้เดียดเถอะเนาะ <laughs> สมาขี้เดียดเจ้าของแท้เนาะเว้าลาวผสมไทยนี่เนาะอ่ะเฮ้ยหมานรอบค่ำดูค่ะ ตะเวนก็ตกดินแล้วค่ะ ตะเวน เวนคอยละกระบะลงก่อนค่ะ ติดสอง ดีดตัวเองขึ้นนะเอาเอาตัวรอดตัวเนาะติดกี่ตมแม่เอออืมติดขี้เลนค่ะ รถไถก็ติดขี้เลน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายก็เลยคำจ่อย <laughs> เออ เอาผานขึ้นบ่ทันได้ ขี้ตมเด้อ เลาสิ อั่น เฮ็ดอิหยัง <laughs> เอาก้อนหินมาเหยียบค่ะ ให้มันฟรีจักหน่อย พอมีแรงบืนค่ะ มาใส่ข้างนี้ด้วย พอมีแรงบืนขึ้นจากขี้โคลนค่ะ เอา พาเล่นขี้ตมรอบค่ำ โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้น กำลังกำลัง กำลังกำลัง เอาเอาเอาดันช่วย ดันช่วย โอ้ โอ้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  คนแห้งก็รถอีหลีตัวเนี้ย คนแห้งก็รถ แน่นอน แน่นอน ปลายังเหลืออยู่ เอายกลองเบิ่ง ยกลองดูค่ะ อืม ล้อยังบ่ทันดีดขึ้น เออ ขึ้นแล้ว เอาแนวยัดเนี่ย เอาแนวยัดล้อก่อน ไป ไปดึงหน้าเลยค่ะตอนนี้ อืม เป็นหยัง <coughs> ดึงแนวใด ดึงแนวใด โอ้โห พลังแรงเยอะมากค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้เบรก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  มาโพดมาโพดแท้ เฟื่องถ่ายว่า บืนคักพี่น้องเอ้ยเฟื่องถ่าย โหดเหลือเกิน โหดเหลือเกิน โอ้ย เอา